ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่หนึ่งร้อยห้านะครับ หลังจากที่วีเฮาเนี่ยสั่งให้ปฏิบัติการแล้วนะครับทางด้านชายโถเนี่ยก็ได้โจมตีเมืองลูกอรุณทันทีซึ่งทางด้านวีเฮาเนี่ยก็ได้ให้อาวุธปืนใหญ่นำวิถีระดับสี่ถึงห้าร้อยห้าสิบสองนัดกระสุนปืนใหญ่นำวิถีระดับแปด หกสิบเอ็ดนัดและปืนไฟจำนวนหนึ่งที่ทางด้านอาจารย์เฉียนจือเหวินให้มาเนี่ยให้กับทางด้านชายโถไปนะครับซึ่งวีเฮาก็บอกให้ชายโถนั้นเอาพวกมันนั้นออกมาใช้ทั้งหมดทางด้านชายโถเนี่ยก็ได้ใช้อาวุธวิญญาณโจมตีไปเรื่อยๆนะครับและวีเฮาเนี่ยก็ได้สั่งอีกว่าระหว่างยิงปืนใหญ่อาวุธวิญญาณก็ต้องถอนกำลังตามเส้นทางที่กำหนดไว้และห้ามไปหาสหายคนอื่นในกลุ่มด้วยต้องรีบไปถึงจุดรวมพลหลังจากที่ถอนกำลังโดยเร็วที่สุดซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้บอกชายโถไปอีกว่าตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนถึงพวกกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจมาถึงเนี่ยมันก็ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีจากนั้นก็ได้ตัดมาที่หนานชิวๆนะครับซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้สั่งนางไว้ว่าหลังจากที่เมืองนั้นวุ่นวายแล้วก็ให้พาเฟิงหลิงไปที่จุดรวมพลทางด้านคุกใต้ดินเนี่ยก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดจากบนดินแล้วนะครับมาเสี่ยวเถาที่ได้รู้สึกเช่นเดียวกันนางก็รู้ได้ทันทีว่าวีเฮานั้นได้ลงมือแล้วนางจึงออกคำสั่งให้ทางด้านผู้อาวุโสสามตามนางขึ้นไปนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าหนึ่งในผู้อาวุโสจะห้ามนางเอาไว้เสียก่อนและคิดว่าเป้าหมายของศัตรูอาจจะเป็นคุกใต้น้ำนี้ก็เป็นได้ซึ่งมาเสี่ยวเถาเนี่ยก็ได้หันมาสวนนะครับเจ้ากล้าแข็งใจในการตัดสินใจของข้าอย่างนั้นหรือซึ่งผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่เนี่ยก็ไม่สามารถขัดคำสั่งของมาเสี่ยวเถาได้นะครับผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่จึงสั่งให้สามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยอยู่เฝ้าคุกใต้น้ำแทนและทั้งสองผู้อาวุโสเนี่ยจึงตามมาเสี่ยวเถาขึ้นไปบนดินตัดมาทางด้านกองกำลังป้องกันนะครับทางด้านพวกซานซือเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้มาถึงจุดแล้วและกำลังเห็นพวกกองกำลังป้องกันเนี่ยกำลังเคลื่อนพลอยู่ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยก็ได้รับคำสั่งจากวีเฮานะครับให้มาโจมตีค่ายกองทัพป้องกันเมืองเพื่อถ่วงเวลาและรบกวนไม่ให้มาช่วยในเมืองได้ถ่วงเวลาให้วีเฮานั้นไปช่วยตัวประกันจากนั้นซานซือก็ได้ใช้ความสามารถเสียนหมิงสลับตำแหน่งทางด้านจีเจียเฉินเขานั้นก็ได้เข้าไปฟาดฟันทางด้านทหารอย่างรวดเร็วนะครับทางด้านกูอีก็เช่นเดียวกันตัดมาทางด้านวีเฮาที่อยู่ในเมืองนะครับซึ่งในตอนนี้ทหารนั้นก็เร่งรีบบอกให้ใครก็ได้ยิงสัญญาณฉุกเฉินไปยังค่ายป้องกันทหารที่อยู่นอกเมืองให้ทหารป้องกันเมืองนั้นรีบเข้ามาช่วยนะครับซึ่งในตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วถึงห้านาทีจากนั้นวีเฮาก็ได้สั่งให้เทพีหิมะน้อยทำให้น้ำนั้นเกิดเป็นน้ำแข็งนะครับและจากนั้นวีเฮาก็ได้บุกเข้ามาในคุกใต้น้ำเพียงคนเดียวในเวลานี้อุปกรณ์ตรวจจับนั้นก็ได้พังไปเพราะความเย็นนะครับทางด้านอาวุธวิญญาณกล้องวงจรปิดก็เสียเช่นเดียวกันเนื่องจากอากาศเย็นเกินไปวีเฮาที่เข้ามาก็ได้ถูกล้อมเอาไว้ทันทีพี่น้องจงที่ได้เห็นวีเฮาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีและคิดว่าวีเฮานั้นกล้าบุกเข้ามาที่นี่อย่างนั้นหรือไม่มีกองหนุนมาคนเดียวช่างกล้านักซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้กล่าวออกไปเลยนะครับว่าใครล่ะว่าข้านั้นไม่มีกองหนุนซึ่งกองหนุนของวีเฮานั้นก็คือตัวประกันที่ถูกจับมานะครับซึ่งในเวลานี้พลังวิญญาณของทุกคนนั้นก็ได้ฟื้นคืนกลับมาแล้วตัวประกันทุกคนนั้นก็ได้เปิดวิญญาณยุทธและได้เข้าต่อสู้กับศัตรูทันทีเพียงไม่นานก็สามารถหนีออกมาจากคุกใต้น้ำได้ และวีเฮาเนี่ยก็นำทุกคนเนี่ยฝ่าเมืองมานะครับซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถของกรงเล็บหมีทองทมิฬออกมาพร้อมกับน้ำแข็งขั้นสูงสุดพร้อมกับก็ใช้เนตรวิญญาณของวิญญาณยุทธกายาเหล่าตัวประกันที่ได้เห็นความสามารถนี้เนี่ยทุกคนก็รู้ได้ทันทีว่านี่ก็คือวีเฮาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จากนั้นวีเฮาก็ได้สั่งให้ทุกคนฝ่าออกไปเลยนะครับซึ่งในตอนนี้มันก็เหลือเวลาแค่ห้านาทีแล้วทางด้านทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราเนี่ยก็ด่าหน้าเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับพวกของวีเฮาเนี่ยก็พยายามฝ่าออกไปเรื่อยๆและก็ได้ทางด้านชายโทเนี่ยช่วยไว้อีกแรงท้ายที่สุดทางด้านพวกวีเฮาที่นำตัวประกันออกมาเนี่ยก็มาถึงประตูทางออกนะครับตัดมาทางด้านซานสือจีเจียเฉินและกูอีพวกเขานั้นก็กำลังฟาดฟันเหล่าทหารกองกำลังป้องกันอยู่นะครับเพื่อไม่ให้กองพลเหล่านี้เข้าไปช่วยในเมืองได้หลังจากที่เขาจัดการกับทหารป้องกันแล้วเนี่ยเวลาก็ได้ผ่านไปถึงสิบห้านาทีแล้วนะครับทางด้านพวกกูอีเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าต้องถอดกำลังแล้วจากนั้นซานซือก็ได้ใช้ความสามารถเสียนมิงสลับตำแหน่งเนี่ยและหายตัวไปทันทีในเวลาต่อมาทางด้านมาเซียวเถาและผู้อาวุโสสามผู้อาวุโสสี่เนี่ยก็ได้กลับมายังคุกใต้น้ำแล้วนางเนี่ยก็ได้เข้าไปด่าสามพี่น้องตระกูลจงทันทีว่าสารเลวมากเฝ้าตัวประกันอย่างไรกันซึ่งสามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็อยากจะต่อสู้และไล่ตามทางด้านตัวประกันไปนะครับแต่ทว่าทางด้านตัวประกันนั้นก็มีเกินห้าร้อยคนขึ้นไปแถมแต่ละคนนั้นก็มีพลังวิญญาณสี่วงแหวนขึ้นไปนะครับซึ่งสามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็คิดว่าถ้าหากตามไปก็มีแต่จะตายเปล่าเท่านั้นเสี่ยวเถาเนี่ยนางจึงได้ถามไปว่าพลังวิญญาณของพวกเขานั้นฟื้นกลับมาแล้วอย่างนั้นหรือในว่าสามพี่น้องตระกูลจงใส่ผงสลายวิญญาณมากพอซึ่งไอ้สามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็ได้โยนไปให้ลูกน้องของตัวเองนะครับว่าใส่ผงสลายวิญญาณปริมาณไม่น้อยเลยจากนั้นมาเซียวเทาก็ได้สั่งให้สามพี่น้องตระกูลจงตรวจสอบความเข้มข้นของผงสลายวิญญาณนะครับจากนั้นผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่เนี่ยก็ได้บอกกับมาเซียวเทาไปว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลามาถามหาความผิดนะต้องรีบไปจับตัวประกันกลับมาซึ่งเซียวเทาเนี่ยนางก็คิดว่าในตอนนี้นางกำลังสงสัยสามพี่น้องตระกูลจงหลี่กำลังร่วมมือกับศัตรูอยู่ซึ่งไอ้สามพี่น้องตระกูลจงเนี่ยก็ได้ตอบสวนกลับไปเลยนะครับว่าพวกมันนั้นไม่กล้าทรยศลัทธิแน่นอนซึ่งผู้อาวุโสสามก็ได้สวนขึ้นมาเลยนะครับว่าให้เซลเทานั้นระวังคำพูดด้วยเพราะว่าสามพี่น้องตระกูลจงนั้นเป็นคนสนิทของเจ้าลัทธิไม่มีทางทรยศอย่างแน่นอนและบอกว่าในตอนนี้การไปไล่ล่าตัวประกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหากเสียโอกาสนี้ไปละก็ไม่มีใครจะรับผิดชอบไหวแน่ซึ่งในตอนนี้มาเซียวเทานางนั้นก็ได้รู้ว่าจะถ่วงเวลาต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับนางจึงนำผู้อาวุโสทั้งสองเนี่ยออกไปด้านนอกทันทีตัดมาทางด้านพวกวีเฮาเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้มาถึงจุดนัดแล้วทางด้านพวกชายโทนั้นพวกเขาก็ได้เตรียมอาวุธวิญญาณในการบินไว้เป็นจำนวนมากแล้วและก็บอกให้ทุกคนนั้นออกบินไปตามลำดับตัวประกันทุกคนเนี่ยก็เข้ามาขอบคุณวีเฮานะครับก่อนที่พวกเขานั้นจะบินออกไปซึ่งในตอนนี้ทุกคนนั้นก็ยังไม่เห็นหนาชิวๆนะครับจากนั้นก็ได้เกิดการระเบิดที่กำแพงเมืองเหนือที่ทางด้านวีเฮานั้นได้ติดตั้งระเบิดแบบสัมผัสเอาไว้ วีเฮาที่ได้ใช้เนตรวิญญาณตรวจสอบดูเนี่ยก็ได้เห็นกลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจกำลังมานะครับจากนั้นวีเฮาก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นถอนกำลังออกไปพร้อมกับแยกกันนะครับชายโถก็ได้เข้ามาบอกให้วีเฮานั้นถอนกำลังเถิดแต่ทว่าวีเฮาเขานั้นก็จะกลับไปหานานชิวๆก่อนนะครับชายโถเนี่ยจึงได้เตือนว่าถ้ากลับไปตอนนี้ก็คงตายแน่วีเฮาเนี่ยก็ได้สวนไปว่าข้านั้นเป็นหัวหน้าปฏิบัติการในครั้งนี้ข้านั้นต้องรับผิดชอบชีวิตของสมาชิกทุกคนซานซือเนี่ยก็ได้สวนขึ้นมาทันทีตงเอ๋ยยังรอเจ้ากลับไปอยู่นะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนี่ไม่ใช่อารมณ์หรอกนะศิษย์พี่สามแต่มันเป็นคำสัญญาที่ข้าให้ไว้กับชิวชิวข้านั้นมีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเรื่องนี้ข้าทำได้อย่างแน่นอนทางด้านพวกซานซือเนี่ยก็จะไปด้วยนะครับแต่วีเฮานั้นก็ปฏิเสธและบอกให้คุ้มกันทุกคนถอนกำลังออกไปอย่างปลอดภัยตัดมาทางด้านพวกหมาเสี่ยวเทานะครับหลังจากที่นางออกมาจากคุกใต้ดินแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ากลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจพวกเขานั้นก็ได้ดักรออยู่แล้วซึ่งถ้าหากว่ากลุ่มหมาเสี่ยวเทานั้นมีใครขยับก็จะถูกฆ่าทั้งหมดนะครับทางด้านมาเสี่ยวเทาที่ได้เห็นผู้นำเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่านี่ก็คือหวังอี้เหิงพรหมยุทธ์ควายคลั่งหัวหน้ากลุ่มวิศวกรวิญญาณปีศาจหนึ่งพี่น้องตระกูลโจงก็ได้เอาป้ายเนี่ยขึ้นมาให้ดูนะครับแต่ทว่าหวังอี้เหิงนั้นก็ไม่สนใจและบอกให้ยอมจำนนมาเสี่ยวเทาที่ได้เห็นเนี่ยก็ไม่พอใจก็ได้ระเบิดพลังออกมาทันทีส่งผลให้อาวุธวิญญาณที่ทางด้านลูกน้องของหวังอี้เหิงถืออยู่เนี่ยเกิดความร้อนซึ่งหวังอี้เหิงที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้สวนกลับไปว่าถ้าไม่ยอมจำนนก็จะหาว่าข้าไม่เกรงใจซึ่งเสี่ยวเทาเนี่ยก็คิดว่าทางด้านหวังอี้เหิงไม่มีสิทธิ์จะมาควบคุมลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับและนางก็ท้าทายว่าถ้าหากว่าเก่งจริงก็ลองเข้ามาซึ่งมาเสี่ยวเทาก็ใช้โอกาสนี้ในการถ่วงเวลานะครับจากนั้นก็ได้ปรากฏใครบางคนแล้วก็บอกให้หยุดการต่อสู้ซึ่งคนผู้นี้ก็คืออูอีนะครับแต่มาเสี่ยวเถาเข้าใจว่าเป็นอูอินผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่เนี่ยก็ได้สงสัยว่านางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรจากนั้นอูอีเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเกิดว่ามาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้แล้วไม่ตามตัวประกันไปใครนั้นจะรับผิดชอบไหวหวังอี้เหิงนั้นก็รู้ว่าพวกทางด้านตัวประกันนั้นก็น่าจะหนีไปไกลแล้วแล้วก็ได้สั่งให้คนร้อยคนอยู่ที่เมืองรุ่งอรุณเพื่อป้องกันเมืองเอาไว้และก็ส่งสัญญาณเตือนภัยให้เมืองโดยรอบให้พวกเขานั้นปล่อยอาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศพร้อมกับก็ให้พวกเขานั้นส่งข้อมูลกลับมาให้หวังอี้เหิงนะครับจากนั้นหวังอี้เหิงก็ได้สั่งคนที่เหลือให้ตามเขาไปนะครับเพื่อที่จะไปล่าตัวประกันทางใต้ทางด้านมาเซียวเทาเนี่ยก็ได้สั่งให้สามพี่น้องตระกูลโจเนี่ยไปกับนางเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบดูทางใต้และสั่งให้ผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่นั้นอยู่ที่นี่ซึ่งนี่ก็เป็นแผนของนางนะครับเพื่อที่ให้ผู้อาวุโสทั้งสองที่มีพลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อไม่ให้ปะทะกับทางด้านกลุ่มวีเฮาถ้าต่อให้หวังอี้เหิงนั้นเจอกับหวีเฮาจริงๆนางนั้นก็จะทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยหวีเฮานะครับจากนั้นผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสสี่เนี่ยก็ได้ถามทางด้านอูวีไปว่าแล้วพี่สาวของนางนั้นหายไปไหนซึ่งอูวีเนี่ยก็ได้บอกไปว่าพี่สาวของนางนั้นได้ตายไปแล้วและคิดว่าคนที่ฆ่าพี่สาวของนางต้องอยู่ในเมืองนี้แน่ตัดมาทางด้านนางชิวๆนะครับที่นางนั้นกำลังวิ่งหาแม่ของนางอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้นางก็ได้เห็นตำแหน่งของผู้อาวุโสสามลอยอยู่เหนือฟ้าในย่านนี้นะครับและคิดว่าแม่ของนางก็น่าจะอยู่แถวนี้จากนั้นนางก็ได้ถูกลอบโจมตีจากทางลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์แต่ทว่าวีเฮานั้นก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาหลังจากที่ช่วยนางได้แล้วก็ได้สั่งให้ทางด้านนางชิวๆนั้นตามเข้ามานะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่หนึ่งร้อยห้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ